พี่ลี่คะพี่ลี่อยู่ไหนล่ะคะ วันนี้พี่ลี่ไม่ลืมนัดของเราใช่ไหมคะ เนี่ยเบอร์ดี้รอช้อปปิ้งฟินๆกับพี่ลี่อยู่เลยนะคะ
ไม่ลืมนัดแน่เบอร์ดี้ตอนนี้ on the way อยู่คุณน้อง นัดช้อปปิ้งแบบเนี้ยไม่มีทางลืมแน่นอนจ้า อีก10 นาทีเราเจอกันนะเบอร์ดี้
เบอร์ดี้ปาวานะคะ วันนี้เบอร์ดี้ก็จะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นค่ะ เพราะเบอร์ดี้เนี่ยยุ่งมากไม่มีเวลาเลยนะคะเบอร์ดี้ก็เลยชวนพี่สาวนะคะ มาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นกันค่ะ แล้วก็มาช่วยเบอร์ดี้เลือกช้อปปิ้งด้วย อีกแป๊บหนึ่งพี่เขาก็จะมาแล้วค่ะ พี่ลี่สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเบอร์ดี้สวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้างช่วงนี
ก็โอเค
้
แต่ว่าเบอร์ดี้อะอยากช้อปปิ้งมากอุดอู้มากเพราะไม่ได้ออกบ้านมา5 เดือน ก็เลยแอบช้อปปิ้งไปนิดนึง
เบอร์ดี้จ๋าสิ่งที่พี่เห็นเนี่ยเห็นมาแต่ไกลด้วยนะตั้งแต่เดินเข้าห้องมาหาเบอร์ดี้เนี่ย
นิดนึง เพราะว่ารอพี่ลี่ไงเบอร์ดี้ก็เลยแบบเออเราช็อปรอไปก่อนละกันอะไรอย่างนี้เบอร์ดี้ช็อปของวันสยาม Luxury Ultimate Chat and Shop ค่ะพารากอนเนี่ยเขาก็จัดสรรบริการนะคะวันสยาม Luxury Ultimate Chat and Shop เนี่ยให้เราได้ซื้อของกันแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม อืม อืม
แค่ add ไลน์
อืม
@OneSiam ก็สามารถช้อปปิ้งได้แล้วสบายมากอยู่ที่บ้าน ประเด็นคือช่วงเนี้ยเทรนด์มันเป็นยังไงบ้างคือเบอร์ดี้เนี่ยไม่ได้อัปเดตเทรนด์เลยจริงๆตอนนี้พี่ลี่
เฮ้ยแต่จริงๆอะตอนเนี้ย crop top มาแรงนะเหมือนที่เบอร์ดี้ใส่อย่างเงี้ยใช่
แบบนี้ใช่ไหมอ๋อเอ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 อ
แบบว่าแบบเป็นเสื้อยืด crop top อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหาแบบว่า
อืม
accessory แบบว่าปังๆใช่ไหมที่ดีไซน์แบบสีสันสดใส
เออโอ้ใช่
หรือมีแบบว่าแบบดีไซน์ที่ดูแบบเก๋ๆอย่างเงี้ย
ใช่เออพอเบอร์ดี้อะเริ่มเห็นคนใส่เสื้อผ้าสีสีเยอะขึ้นเออ
อืมโหยเนี่ยแบบว่าในเนี้ยมีแบรนด์แบบ luxury brand เยอะมาก
ใช
มีทั้ง Bottega Boy Boss Burberry Coach Fendi Furla Max Mara Mulberry Paul Smith
่ เยอะมากจริงๆเบอร์ดี้อะอยากช็อปเพิ่มอีกอะพี่ลี่ช่วยหน่อยค่ะ
สุดยอดมากเลยอ่ะ อ่ะอย่างนั้นเรามาดู Bottega ก่อนไหม
ได้เลยค่ะ
ตึ๊ดชอบไหมแบรนด์นี้
ชอบมาก คือเบอร์ดี้แบบเป็นคนที่ชอบอะไรของ Bottega มากแล้วด้วยแบบเข้าไปแล้วค่ะ
ไหนดูซิคลิกเข้าไปยัง
ด้วยเฉพาะแบบดีไซน์ตอนนี้คือแบบพี่ลี่เห็นไหมสีมันแบบจี๊ดจ๊าดมาก
ไหนมาดูซิ ใช่แล้วเพราะ Bottega เนี่ยเขาจะมีเป็นสี key หลักของแต่ละ season ไม่เหมือนกัน
ใช่
เออพี่ชอบ energy เขาตรงนี้แหละ
ให้พี่ลี่ช่วยเลือกอันไหนที่แบบเป็น must have ของเรา
ไม่พี่จะบอกเลยนะ ขนนกอะของ Bottega มามาก
ใช่ไหมเก๋เนอะ
แล้วใน season เนี้ย Fall Winter ที่จะเห็นคือซาลอน02อะ
อืม
โอ้โหชุดนะขนนกทั้งชุด
Oh my god
อ๋อ แบรนด์อะไรอีก
แล้วก็อีกแบรนด์นะคะ คือแบรนด์บอย
อ๋อ
เพราะว่าบล็อกเกอร์คนที่เบอร์ดี้ชอบก็คือหลายคนใช้อยู่เลยเบอร์ดี้เลยแบบ
อ๋อจริงเหรออ๋อ
โอ้ยดีงาม ซื้อที่อื่นไม่ทันนะคะ แต่ในนี้ยังมี add ค่ะ
โอ้เอาจัดไปค่ะจัดไปจัดไป
add เลยค่ะ add เลยค่ะ
ดูอีกค่ะ
ช็อปเหมือนพรุ่งนี้ไม่มีให้ช็อปแล้วเลยพี่ลี่
บัดดี้ช้อปปิ้งให้พี่หน่อยสิวันนี้เรียกพี่มาเนี่ยต้องช้อปปิ้งให้พี่สักอันหนึ่งแล้วล่ะหนึ่งชิ้นน่ะ
ได้ เบอร์ดี้กดลงให้พี่ลี่กดชำระ โอเคค่ะพี่ลี่บัดดี้ว่าบัดดี้ได้แล้วล่ะ ครบแล้วบัดดี้ขออนุญาตไปจ่ายเงินก่อนนะคะ
อืม อืม
โอเคค่ะพี่ลี่บัดดี้ชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
พร้อมรอของค่ะตอนนี้
อ่ะก่อนระหว่างที่เรารอของมา unbox ของก่อนดีกว่าจากเบอร์ดี้
<laughs>
ของแน่นมากขนาดนี้นะอยากเห็นมากเลยอะดูได้ไหม
อยากเห็นเหรอคะ ดูได้ใช้เวลาหน่อยนะคะพี่ลี่ไหวไหม
จริงเหรอเอาอะไรดีอะ เอาอะไรดีเอานี้ก่อนนะ เปิดเลย
นี่เลยค่ะใบแรกนะคะ
Burberry เนี่ยบอกว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่ของอังกฤษที่สำคัญรู้ไหมว่าอะไรเขาเพิ่งมา rebrand เมื่อปี 2018แล้วก็เลยเปลี่ยนโลโก้ใหม่ไง
อืม ใช่
เออเราก็เลยเห็นแบบว่าเป็นตัว B โอ
ก็ไม่พ้นก้ระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ
ย Fendi นี่คือเป็นแบรนด์ที่แบบ must have มากเลยนะเขาเป็นแบรนด์แบบ
ใช
luxury แบรนด์ของแบบว่าโรมกรุงโรมอิตาลี
่ ใช่
เดี๋ยวพี่ช่วย
เขาแพ็คมาดีมาก
เปิดนะ
ดีเลิศมาก ช่วยเลยค่ะ นี่เลยค่ะพี่ลี่
ไหนดูซ
รองเทิ้า
หืม
ดูความนิ่มคือใช่ใส่ได้ทั้งวันแบบใส่ไปทำงานใส่ทุกอย่าง
นี่คือใส่สบายทั้งวันแน่นอนเลยอ่ะ ไม่แล้วพี่รู้สึกว่าทรงเนี้ยคือเป็นเบอร์ดี้เลยอ่ะ มากเบอร์ดี้ยังไม่จบเลยนะยังมีอีก
ใช่ค่ะยังไม่จบค่ะ ต่อมาก็คือโค้ชนะคะ
ไหนซิ
มีอันนี้และอันนี้ค่ะ
<laughs> ไม่แล้วก็โทนสีก็เป็นโทนสีคลาสสิกนะ
ใช่ โทนสีคลาสสิกเราก็มีโซ่อีกแล้ว คือวันนี้เป็นอะไรที่แบบชอบความโซ
ชอบโซ่ใช่ไหม
่ ชอบความโซ่มาก
โอ้โห
เพอร์ล่าค่ะ
ถุงใหญ่มากพอดี
เฮ้ยบัดดี้อยากจะบอกว่าสีมันน่ารักมากสีนางน่ารักมากจริงๆ
นำมาไม่ช่วยแกะอุ้ยอันนี้สีน่ารักมาก จริงนะ
ใช่ อันนี้ออกสีแบบ olive olive หน่อย
อืม อันนี้นี่ก็เขียว
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าเป็นเขียว
เชนอีกแล้ว
เออแต่เป็นเชนอีกแล้วแล้วก็เขียว olive แต่อันนี้ก็จะเป็นเขียวแบบถูกอะแต่มันเป็นสีเขียวที่สวยอะ
อันนี้แบบสีแบบ พาสเทล พาสเทล
อืมเป็นเขียวพาสเทลเหมือนเขียวแบบมิ้นท์มิ้นท์เนาะ
ใช่ค่ะ มาแล้วค่ะ
ยังไงคะเบอร์ดี้ยังไม่จบใช่ไหมคะ
อันสุดท้าย อันสุดท้ายของบอสค่ะ
<laughs>
แต่อันนี้บัดดี้ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองกันไว้ก่อนเลย
อ่า
กันโดนแซวนะคะ
เออ
เราซื้อให้
ให้ใครคะ
คุณผู้ชายค่ะ
<laughs>
โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวบัดดี้จะไป try on ให้พี่ลี่ดูดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เออใช่ ว่าจะเป็นยังไงเอออยากเห็น
ได้เลยค่ะ
อืม
ไป สำหรับสาวๆ นะคะที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ หรือว่าอยากช้อปปิ้งสบายๆ อยู่ที่บ้านเนี่ยบัดดี้ก็แนะนำเลยนะคะ One Siam Luxury Ultimate Chat and Shop ค่ะ โดยที่แบบขั้นตอนง่ายมากพี่ลี่คือแค่
อืม
add LINE OA นะคะ @OneSiam โดยจะมีพนักงานเนี่ยให้คำปรึกษาให้รายละเอียดสินค้านะคะ
อืม อืม
ขั้นตอนการสั่งซื้อหรือชำระเงินเนี่ยก็ง่ายมากๆสามารถชำระได้ผ่านทั้งบัญชีแล้วก็บัตรเครดิตค่ะ
อืม อืม
แค่นี้เราก็รอรับของที่บ้านได้เลยสบายมาก
โอ้ ยสะดวกสบายครบครันมากเลยเนาะเจ๋งที่สุดเลยอ่ะยุค่นี้ต้องอย่างนี้แหละเบอร์ดี้
เนาะ ใช่ค่ะ ใช ใช่ดีจริงๆไม่ได้บอกเลย
อืม อ่าแล้ววันสยาม Luxury Ultimate Chat and Shop เนี่ยเขามีสินค้าให้เลือกหลากหลายเลยนะเบอร์ดี้ทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรี
ใช่ ค่ะ
เหมือนกับว่าเราอะไปช้อปปิ้งอยู่ที่ flagship store เลย
ดีมาก
แล้วที่สำคัญน่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่พิเศษพิเศษอันนี้นี่คือเป็นสิ่งที่ work มาก
ๆ ใช่ค่ะ
และเราสามารถจ่ายผ่านสยาม gift card ได้ด้วย
โอ้ยอันนี้ดีมากใช่
ดีมาก work ไหม
ใช่ก็คือเหมือนเราชำระทั้งจ่ายบัญชี บัตรเครดิตแล้วก็สยามกิฟต์การ์ดได้โอ้ย
ใช่แล้ว สยาม gift card ใช่แล้ว
work มากค่ะ
work เนาะ
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเดือนกันยายนด้วยค่ะพี่ลี่ต่อแรกนะคะสยามกิฟต์การ์ดสูงสุดถึง
อืม
5,000 บาทค่ะ
อือหือ
แล้วก็ต่อที่2 cashback สูงสุดถึง 1,200 บาท หรือว่าจะใช้คะแนนบัตรเครดิตเนี่ยแลกคืน cashback สูงสุดถึง 30%นะคะ ก็คือเป็นบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ใช่
อ๋อ
แล้วต่อที่ 3 ค่ะพี่ลี่จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ อันนี้นี่แบบสาวๆช็อปออนไลน์นี่ชอบมาก
ใช่แล้วนอกจากจัดส่งฟรีแล้วเนี่ยคือเรายังมั่นใจด้วยนะว่าเราได้ของแท้
ๆ ใช
ที่ส่งตรงจาก
่
flagship store ของศูนย์การค้าส่ยามพารากอนส่งตรงมาถึงบ้านเราเลย
ใช ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือสบายใจมากอ่ะ
ใช่สบายใจสุดแล้วก็ใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อืม
แต่ว่าอยากช็อปเนี่ยก็สามารถมาช็อปได้เหมือนกัน
อืม อืม
ผ่านทางนี้ได้เลย แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยอันนี้
อืม
work มากๆเลยสำหรับสาวๆ
อืม
คนไหนนะคะ ที่คิดถึงบรรยากาศการช้อปปิ้งที่ศูนย์การค้าเนี่ยตอนนี้สยามพารากอนก็เปิดให้สาวๆได้กลับมาช้อปปิ้งกันให้หายคิดถึงแล้วนะคะ
อื
ใช่
มดีมากเลยเนาะอืม
ใช่ ค่ะพี่ลีขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ที่มาช่วยน้องเลือกช้อปปิ้งแล้วมาอัปเดตเทรนด์ให้น้องเพิ่มนะคะเพราะน้องยุ่งมาก
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วแต่ว่ามาวันนี้เนี่ยก็คือเบอร์ดี้ก็ต้องให้กระเป๋าพี่สามใบ
อืมรอบ
พี่จองไปเรียบร้อยแล้ว
รอบหน้าละกัน รอบหน้าละกัน
<laughs>
รอบนี้เราขอใช้ให้คุ้มความเก็บกดของเราหน่อย
อ่า อ่าได้ได้อ่ะ
บ๊ายบาย